งาน Thailand Friendly Design Expo 2021 หรือมหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลปีที่ 5 จะจัดขึ้นในช่วงต้นปีหน้า 1-4 เมษายน ที่ไบเทคบางนาฮ101 นะครับ โดยการจัดงานในครั้งนี้นอกจากจะมีสินค้านวัตกรรม เทคโนโลยี การออกแบบบ้านที่อยู่อาศัย สิ่งของเครื่องใช้ ไปจนถึงการเดินทางท่องเที่ยว และบริการ Friendly Design ต่างๆสำหรับผู้สูงอายุ ผู้ป่วยพักฟื้น ผู้มีปัญหาเรื่องสุขภาพ ผู้พิการ ตลอดจนกลุ่มคนที่รักสุขภาพทั่วไป ทุกเพศทุกวัยแล้ว ก็ยังได้มีการจัดการประกวดชิงรางวัล Friendly Design Awards ประจำปี 2563 ถึง 2 โครงการสุดปังนะครับ นั่นก็คือโครงการประกวดห้องน้ำ Friendly Design ในแหล่งท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล หรือ Best Restroom Design Contest ชิงรางวัลมูลค่ารวมกว่า 100,000 บาท พร้อมใบประกาศนียบัตร น้องๆเยาวชนนักเรียนนิสิตนักศึกษา สามารถส่งผลงานเข้าประกวดได้ทางอีเมล fdaward2021@gmail.com ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 31 มกราคม 2564 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Friendly Design นะครับ และอีกหนึ่งโครงการประกวดสุดปังในงาน Thailand Friendly Design Expo ต้นปีหน้า ก็คือโครงการประกวดนวัตกรรมการจัดการขยะให้เป็นศูนย์ หรือ Zero Waste Innovation Contest เพื่อร่วมกันส่งเสริมนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ ร่วมสร้างจิตสำนึกในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม โดยการประกวดแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ 1 ประเภทระบบรวบรวมและขนส่งขยะสำหรับนักเรียนนิสิตนักศึกษา สามารถส่งผลงานเข้าประกวดได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2564 ส่วนประเภทที่ 2 คือประเภทระบบการลดและกำจัดขยะ ซึ่งแบ่งการประกวดออกเป็น 2 พื้นที่เป้าหมาย คือพื้นที่ติดชายฝั่งทะเล และพื้นที่ทั่วไป โดยผู้ที่มีสิทธิ์ส่งผลงานเข้าประกวด จะต้องเป็นในนามชุมชน หมู่บ้าน หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สามารถส่งผลงานเข้าประกวดได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 15 มกราคม 2564 โดยส่งผลงานเข้าประกวดได้ที่อีเมล zerowasteinnovation@gmail.com
กลไกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นภายใต้กิจกรรมก็คือในเรื่องของการสร้างความตระหนักรู้ แล้วก็การมีส่วนร่วมกับภาคประชาชน แล้วก็เยาวชน ในการที่จะป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหา โดยใช้การประกวดความคิดสร้างสรรค์ทางด้านนวัตกรรมเนี่ยเข้ามา ประกบกับตัวประเด็นที่เกิดขึ้นจากสิ่งแวดล้อมในเรื่องของขยะทั้งในทะเลแล้วก็ขยะที่อยู่ทางบริเวณชายฝั่งทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.เนี่ยก็คาดหวังนะคะคาดหวังว่าในส่วนของนวัตกรรมก็ตามหรือว่าในเรื่องของตัวกระบวนการที่จะเกิดขึ้นในการประกวดจะเป็นหนึ่งนะคะในการสร้างให้เห็นของการตระหนักของการมีส่วนร่วมของการแก้ไขแล้วก็ป้องกันปัญหาขยะที่จะเกิดขึ้นทะเลการเริ่มต้นเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่มีความสำคัญอย่างมากนะคะและที่สำคัญก็คือในระดับของตัวเยาวชนแล้วก็ภาคประชาชนที่อยู่กับบริเวณของชายฝั่งเนี่ยก็คาดหวังว่าจะเข้ามาในเรื่องของการแก้ไขแล้วก็นำเสนอความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องของนวัตกรรมที่เกิดขึ้น
นั่นแหละครับ 2 โครงการประกวดสุดปังในงานมหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลปีที่ 5 พบกันต้นปีหน้า 1-4 เมษายนที่ฮ101 ไบเทคบางนาครับ
ท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดนเสรีเมืองไทยเรามี Friendly Design อนาคตลูกหลานเราสบาย ทุกคนได้ใช้สะดวกปลอดภัยสวยงาม กินอยู่อย่างไทยเที่ยวแบบไทยๆมี Friendly Design ตามสไตล์ไทยแลนด์ ผู้คนจากทั่วทิศทั่วแดน สุขใจเหลือแสนได้มาเที่ยวเมืองไทย